หนึ่งสองสวัสดีครับ สวนลำไยนครปฐมชมบึงบัวนะครับวันนี้ สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันที่สิบสาม นะครับ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อืม ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ ในสวนลำไยของเรานะครับก็ปลูกมาตอนนี้ได้สองปีกับแปดเดือนแล้วนะครับแล้วก็หลายคนถามมานะครับโทรศัพท์มาหรือว่าส่งข้อความมาถามว่าเมื่อไหร่ลำไย นะครับของที่สวนเนี้ยจะออก นะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผม เอาสวนของพี่ชายนะครับ ลำไยสวนของพี่ชายเนี่ย ขายทางออนไลน์นะครับก็คือส่งไปขายทั่วประเทศเลย แล้วก็โพสต์ขายอย่างเงี้ยครับก็มีลูกค้าจำนวนมากนะครับมีทุกวันนะครับ วันหนึ่งก็เป็นหลายๆร้อยกิโลนะครับบางวันก็อาจจะถึงตันอย่างเงี้ยเราก็ส่งไปนะครับทั่วประเทศเลยบวกค่าส่งไปเล็กน้อยเองนะครับเนื่องจากว่าปีที่แล้วนะครับสถานการณ์โควิดมาแล้วก็ ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะครับลำไยก็เลยไม่สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้นะครับ ก็เลยต้องขายทางออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ปีนี้นะครับปีนี้นะสถานการณ์เป็นยังไงวันนี้ นะโอเคนะครับก็ มีหลายคนถามมาว่าลำไยออกหรือยังนะครับรอทานอยู่เพราะว่าลำไยที่นี่ในปีที่แล้วไม่ได้ ใช้สารเคมีอะไรนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร ก็ ราดสารปกติโพแทสเซียมคลอเรตนะครับซึ่งเป็นสารซึ่ง เร่งหรือว่าสามารถทำให้ลำไยนะออกตามกำหนดได้นะครับก็ หลังจากราดสารไปแล้วก็ประมาณเจ็ดเดือนนะครับก็ก็จะ เก็บได้นะครับ อืม อืม อืมให้ชมบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ แดดออกลำไรลำไรนะครับ อากาศ โอเคเลยครับ สดชื่นมากนะครับตื่นมาเช้าๆเห็นสีเขียวๆนะครับ แล้วก็เห็นความร่มรื่นนะครับ ก็รู้สึกว่า อืม ครับก็สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามานะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมสวนลำไยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ลำไยของเราไปถึงไหนแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ดูเลยครับว่าสองปีแปดเดือนนะครับเขาต้นขนาดไหนแล้วนะครับ เมื่อเทียบกันนะครับ กับผม ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเขา ครับก็ยังไม่ถึงเลยนะ โอเค สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่านะครับให้ดูกันเลยนะครับว่าลำไยของผมเนี่ยนะครับสองปีแปดเดือนเนี่ยมันสูงขนาดไหนนะครับ ก็ น่าจะ สองเมตรกว่านะครับสองเมตรห้าสิบเกินแล้วนะครับ ครับ แล้วก็เป็นลำไยซึ่งบอกได้เลยว่าแถวเนี้ยหลายๆสวนนะครับ ปลูกมาพร้อมๆกันนะครับ ก็ไม่ได้งามขนาดนี้นะครับ เนี่ยงามทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็แทงยอดออกมาเนี่ยสวยงามมากนะครับ เนี่ยยอด กำลังแตกยอดสวยงามเลยนะครับ ในส่วนของลำไยซึ่ง สิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนเมษายนนะครับ ก็จะทำการราดสาร ซึ่งก็คือสารโพแทสเซียม คลอเรตนะครับนะครับ ก็คือสารที่ระเบิดเนี่ยนะครับ แต่ว่า เข้ามาราดลำไยนะครับให้ให้ ลำไยเนี่ย เขาเขาออกลูกได้ตามที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งเป็นสารซึ่งไปเพิ่ม นะครับตัวโพแทสเซียมเข้าไปนะครับ แล้วก็ลำไยเขาก็จะตกลูก อย่างเงี้ยครับเนี่ยครับสูงนี่พื้นสูงกว่าต้นนะครับ ต้นอยู่ลงไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นทุกต้นตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะราดสารได้นะครับ แล้วก็พอราดสารสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็นับอีกเจ็ดเดือนนะครับ นี่คือผมมาอัปเดต หลายๆคนถามมาว่าลำไยได้ทานหรือยังสำหรับของผม ซึ่ง สวนผมไม่ได้ใช้สารฉีดอะไรนะครับ เมื่อปีที่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นลำไย ค่อนข้างจะเป็นออร์แกนิกเลยครับ เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรในการฉีดก็ปล่อยต้น เพราะว่าปีแล้วไม่สามารถจะส่งออกได้นะครับ เป็นสวนของพี่ชาย อันนี้เป็นสวนผมเองนะครับ <coughs> ครบได้เวลาแล้วครับ ที่จะล่าสารเขาสองปีแปดเดือนละนะครับนี่ส่วนของลำไยนะครับ ซึ่งดูนะครับข้างในภายใน นะพร้อมหมดทุกต้นเลยนะครับ พร้อมนะใบสวยต้นพุ่มสวย นะครับ เดี๋ยวก็เอาคนมาแต่งนะครับ แต่ง แต่งทรงพุ่ม นะครับ ให้เขาได้พุ่มแล้วก็ เอ่อไม่สูงเกินไปนะครับ ตอนนี้กำลังพอดีเลยครับ ต้นกำลังพอดีเลยเนาะแล้วก็ทรงพุ่มแต่งโคนข้างล่างให้สวยงามนะครับ แล้วก็หาไม้มาค้ำ เพื่อเวลามันพวงใหญ่ๆนะครับ มันจะได้ไม่ไม่ไม่หักนะครับกิ่ง นี่ครับ ยิ่งข้างในครับ ข้างในต้นโตมากเลยครับ สูงมากครับสูงกว่าต้นแรกที่ผมยกมือสองเมตรห้าสิบนะครับ ซึ่งถือว่าสมบูรณ์มาก ครับ มะละกอก็ดกนะครับ ฉะนั้นเลยนะครับ ดูมะละกอของผมดูลำไยนะครับ แล้วก็ ดูมะละกอ นะครับ มะละกออย่างนี้นะครับลูกเต็มต้นเลยนะครับเต็มคอเลยอืมนี่ในส่วนของ ลำไยส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้เอ่อมีอยู่ประมาณสามร้อยต้นนะครับลำไยเกือบเกือบสามร้อยต้นเพราะฉะนั้นนะครับก็ถ้าถึงในฤดูเก็บเกี่ยวซึ่งเป็นสิ้นปีนี้ช่วงหลังจากเดือนกันยาไปนะครับผม ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของลำไย อืมให้ดูนะครับตอนเช้าๆบรรยากาศสบายๆอย่างนี้ในสวนลำไยของผม นะครับแล้วก็ ฝั่งหนึ่งเป็นลำไยเนาะ อีกฝั่งหนึ่งด้านหลังนะครับเป็นนาบัวนะครับที่เห็นนาบัวช่วงนี้แม่ค้าก็ขอหยุดสามวันนะครับเนื่องจากสงกรานต์นะครับบัวก็ ออกเต็ม เต็มเลยนะครับ เต็มบึงเลยนะครับขาวตื่นเช้าๆมานะครับถ้าเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับฝั่งหนึ่งเขียวๆฝั่งหนึ่งเป็นดอกสีขาวๆนะครับก็สดชื่นดีนะครับในช่วงเช้าๆ นั่งดูบัวนะครับก็เพลินๆทำงานไปด้วยนะครับ อืมนี่นะครับบรรยากาศในช่วงเช้าๆอาจจะแดดเริ่มออกแล้วแต่ว่าถือว่าก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับสบายๆ นะครับ อืมปีนี้นะครับอย่าว่าแต่ลำไยเลยแม้แต่ มะยงชิดก็ออกนะครับลิ้นจี่ก็ออก นะครับด้านหลังนะครับมีมะม่วงด้วยปีนี้ อืม อ่ะก็ ให้ชมบรรยากาศในใน ในนี้นะครับ ในบึงบัว นะครับมีของแถม ปลูกบัวด้วยนะครับเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็หอยเชอรี่นะครับใครรู้จักหอยเชอรี่นะครับหอยเชอรี่ออกเยอะมากเลยครับหอยเชอรี่ปีนี้นะครับก็เก็บ ขายได้นะครับหอยเชอรี่โลหนึ่งก็หลายสิบบาทอยู่นะครับเอาขึ้นมาแล้วก็มีแม่ หรือว่าชาวบ้านก็มาซื้อไปเลยนะครับโลหนึ่งหลายสิบบาทอยู่นะครับสามสิบสี่สิบห้าสิบก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราต้มแล้วเราแกะขายอย่างเงี้ยนะครับก็ โลหนึ่งหลักร้อยบาทขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นของแถมมานะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ ตั้งใจอะไรแต่ว่ามีคนเขาสนใจที่จะเอาไปทานเขาก็ติดต่อมาเราก็เก็บให้เขานะครับอืมนี่ครับ อ่ะพาชมบรรยากาศมีคนอยากชมสวนลำไยผมให้ชมสวนลำไยดีกว่านะครับอ่าพาชมผมก็ นี่แหละครับซึ่งปีนี้ฝนมาเร็วนะครับแล้วก็น้ำดีมาก นะครับอืมเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ เอ่อ ลำไยเขาเจริญเติบโตได้ดี ไม่ใช่อะไรนะครับที่ลำไยสวยขนาดนี้เนี่ย อืมก็เพราะว่าเรามี สารปรับสภาพดินนะครับ ให้กับเขาด้วยนะครับ มีสารปรับสภาพดินใส่ให้เขาด้วยนะครับ ดินจะดีขึ้นมานะครับ ดินเอ่อไม่แน่นไม่ร่วนไม่ซุยหลายๆหลายๆสวนนะครับ ปรับสวนใหม่นะครับ แล้วก็เอ่อทำยกล่องขึ้นมาแต่ว่าขุดดินแล้วก็เอามาโปะเอามาโปะเอามาโปะดินมันจะแน่นมากนะครับ ถ้าใครทำสวนใหม่จะเข้าใจเลย นะครับ ยิ่งพื้นที่มันเป็นดินเค็มอยู่แล้ว นะครับ แล้วมาทำสวนยกล่องนะครับ ก็ต้องตักดินในร่องเห็นไหมครับ ที่เป็นร่องเนี่ยเอาขึ้นมาโปะบนคันนะครับ บน ที่เราปลูกเนี่ยนะครับ พอเอาขึ้นมาโปะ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 มันจะแน่นมากนะครับ เพราะว่าแบ็คโฮขุดมาเนี่ยนะครับ ก็จกดินขึ้นมานะแล้วก็มาโปะมาแต่งเป็นคัน มันจะแน่นการปลูกพืช นะครับ ดินมันแน่นเนี่ยรากมันก็เดินได้ได้ยากนะครับ ของผมก็มีมีปัญหานั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารถแมคโครผมก็ช่วยนะครับ ในการเขี่ยดินให้มันไม่แน่นมาก แต่ก็ยังแน่นอยู่ แต่พอได้สารปรับสภาพดินนะครับ <coughs> ก็คือบานเย็น นะครับยี่ห้อบานเย็นนะครับ สารปรับสภาพดินยี่ห้อบานเย็นใส่เข้าไปนะครับเขา ดินเริ่มร่วนนะครับ แล้วก็รากทำงานได้เดินไป หาอาหาร นะครับ พอรากเขาเดินได้กินดินมาร่วนนะครับ แล้วก็หาอาหารได้เขาก็เติบโตแล้วก็โตเร็วหลายๆสวนนะครับ ต้องต้องตัดทิ้งนะครับ เพราะมันไม่โตดินมันแน่นนะครับ แต่ว่าสวนของเรานี่ ทุกต้นเลยนะครับลำไยสวยงามมากนะครับบงใบ เอ่อเนี่ยครับ ยอดแตกยอด อืมแตกแล้วแตกอีกนะครับ แตกแล้วแตกอีกจนเป็นพุ่มใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับ เนี่ย สูงทุ่มหัวเลยนะครับสองเมตรห้าสิบสามเมตรข้างในนู้นต้นใหญ่ๆก็มีเต็มไปหมดเลยใหญ่กว่าต้นนี้อีกตั้งเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้นะมั่นใจได้นะครับ หลายๆสวนสวนพี่ชายผมเองเอ่อในปีแรกนะครับ ในปีแรกเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่อช่อที่ยอดนะครับ ต้องตัดทิ้งนะเพราะมันไม่สมบูรณ์แต่ว่าของเราเนี่ยสมบูรณ์คงได้เต็มทุกทุกช่อเลยนะครับ ยันยอดเลยเพราะฉะนั้นถือว่าสมบูรณ์มากนะครับอืมเนื่องจากได้สารปรับสภาพดินมาช่วยเดี๋ยวจะ ลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลงอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เอ่อจะราดสารนะครับ ก็จะลงสารปรับสภาพดินอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ ก็ราดสารนะครับ ในช่วงของสิ้นเดือนเนี้ยนะครับ ก็สารปรับสภาพดินนะครับ แนะนำกันไว้นะครับ ยี่ห้อบานเย็นนะครับ ชื่อบานเย็น นะครับ บางทีอาจจะ ชื่อนะครับไม่เห็นเป็น อะไรเลยนะครับ แต่ว่าใช้แล้วดีจริงๆนะครับ เขาทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยเลยนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย ใต้ต้นเนี่ยนะครับ ใต้ต้นผมก็เอา เป็นเปลือกขมิ้นนะครับซึ่ง เขาก็มีคนเขาปอกขมิ้นแล้วก็มีเปลือกเปลือกขมิ้นตัวนี้เอามาคลุมไว้นะครับแล้วก็ ราด ไอตัวใส่ตัวสารปรับสภาพดินไปปรากฏว่าดินใต้โคนเนี่ยตอนนี้มีไส้เดือน นะครับมาหาอาหารกินเพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนนะครับมีไส้เดือนแสดงว่า เขาไม่มีสารเคมีนะครับแล้วก็ดินบริเวณนั้นมีความชุ่มชื้นนะเหมาะแก่การ ปลูก ทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำกันไว้ก็ได้เลยนะครับว่าสารปรับสภาพดินบานเย็นนะครับถ้าใคร ดูคลิปนี้แล้วที่บ้านนะครับที่สวน ดินไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ต้นไม้ไม่งามนะครับผมแนะนำเลยนะครับสารปรับสภาพดินบานเย็นจะไปช่วยทำให้รากของต้นไม้เนี่ยเดินได้ดีแล้วก็หาอาหารได้ดีนะครับเมื่อเขาแข็งแรงหาอาหารได้ดีแล้วเนี่ย รับประกันได้นะครับความสวยงามนะครับของต้นไม้ของท่านไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับก็จะสวยงามอย่างนี้นะครับใบเขียวนะครับแมลงก็ไม่มีด้วยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับลำไยสวนผมปีนี้นะครับแล้วก็ งดงามเลยนะครับนี่นะครับ อ่ะ เหมาะกับการ ทำสารเพื่อสร้างลูกให้เขานะครับ โอเคสำหรับ วันนี้นะครับก็ ไม่ได้มาพบกันทางด้านไลฟ์สดเลยนี่เป็นครั้งแรกนะครับของสวนลำไยนครปฐมชมบึงบัวนะครับ ที่ให้ชมบรรยากาศในปีนี้นะครับแล้วก็ จะมาอัปเดต ให้ท่านได้ เห็น นะ เพราะว่ามีหลายคนนะครับที่ที่ถามหาอยู่นะอยากรู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเอาสำหรับวันนี้โอเคสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆเจอแต่เรื่องดีๆนะครับก็ขอบคุณสวัสดีเลยครับ